สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายสวนญาติอีกสวนหนึ่งนี่ครับอ่ะสวนนี้ ก็คือ เพิ่งมาปรึกษานะครับญาติเขาเพิ่งมาปรึกษาเพราะว่าวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นยังยังประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีแล้วก็ก็มาแนะนำแต่งกิ่งแต่งอะไรตั้งแต่ก่อนสิงหานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปลูกต้นคู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นคู่ อันนี้คือเจ้าของเนี่ยนะครับลุงเนี่ยก็คือลุงลุงเสียไปนะครับ แล้วก็ลูกมารับช่วงต่อนะครับ ลูกก็ไม่เคยดูแลพวกนี้นะครับ ก็เลยมาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ แนะนำแต่งกิ่งต่างๆนะครับ ก็เข้ามาดูก็อึ้งเหมือนกันนะครับ ก็ก็คือ กับคนที่ไม่มีประสบการณ์เนาะนะครับ แล้วก็โทรสอบถามคุยกันทุกขั้นตอนนะครับ นี่ก็พอใจนะครับ พอใจเราในฐานะที่ปรึกษาก็เขาก็ทำได้นะครับ เจ้าของก็ยังเด็กนะครับ ยังเด็กก็เขาก็ดูแลอ่ะพ่นยานี่ก็จ้างบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจ้างคนพ่นนะครับพ่นนี่ก็น่าจะเป็นทุเรียนสี่ปีนะครับสี่ปี ส่วนใหญ่ก็น่าจะสี่ปีเนาะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ อันนี้ก็อยู่ริมไผ่ต้นคู่นะครับเขาไม่ค่อยแต่งนะครับ เมื่อก่อนเขาไม่ได้ยังไม่ได้แต่งกิ่งจริงจังนะครับ เพิ่งมาแต่งปีนี้ ก็คือแผนว่าจะฝึกมีลูกนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันเต็มอิ่มเลยนะครับ นี่ต้นคู่นะครับ มันจะแต่งกิ่งสรีระลำบากหน่อยนะครับ ต้นคู่เนี่ย เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาปล่อยนะครับเขาปล่อย พวกกิ่งอะไรเขาก็ไม่ได้ไม่แต่ง อันนี้ที่ที่โล่งๆเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยต่างๆเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนกิ่งเยอะมากนะครับ ผมมาแนะนำแต่งกิ่งไว้นะครับ ครั้งหนึ่งช่วงนั้น ก็เลยต้นกลับมาสมบูรณ์นะครับ เพราะว่ามีเวลาบูตเยอะ มีเวลาฟื้นต้นมาเยอะ เดี๋ยวก็จะทดลองไว้ลูกนะครับ ไว้ลูกดูปีนี้ นี้ใบเขานะครับ ใบเขานี่ อันนี้ก็ทำเหมือนที่ผมทำครับ ทุกขั้นตอนนี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างสมบูรณ์มากนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์มาก อันนี้น่าจะใส่อินทรีย์เคมีด้วยนะครับ อินทรีย์เคมีด้วย เดี๋ยวก็ตบท้ายด้วยแปดยี่สิบสี่นะครับอ่ะเขารู้สึกว่าเขามีแปดยี่สิบสี่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอาแปดยี่สิบสี่มาใช้ในในใบชุดนี้นะครับ อันนี้เขายังไม่ได้สะสมอาหารนะครับ นี่ใบก็ค่อนข้างหนานะครับ นี่สมบูรณ์สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก ถ้าดูจากใบเนี่ยนะครับ ดินก็จะเป็น ดินลูกรังนะครับ ลูกรัง เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมส่วนนี้ นะครับ เพราะว่า น้องก็ยังเด็กมากนะครับ ก็ โทรถามทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้ก็แนะนำสะสมอาหารนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นสะสมอาหาร ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เนี่ยครับ บางต้นก็ฝึกมีลูกได้นะครับ ฝึกมีลูกได้ อันนี้ต้นโตไม่เท่ากันนะครับ นี่ นะครับ เขายังไม่ได้แต่งนะครับ ฝั่งนี้กิ่งสเปซสปะ แต่ว่าตัดทิ้งไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกเดือนครึ่งนะครับ สองเดือนก็จะมีดอกแล้ว อันนี้เราก็แนะนำไปนะครับ แนะนำไป ฝั่งนี้ก็ที่ลุ่มน้ำท่วมนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเขาใช้อินทรีย์เคมีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดให้นะครับ ว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรทางดินนะครับ เผื่อมีสมาชิกเห็นอยาก จะนำไปใช้บ้างนะครับ แต่ว่าดินเดิมเป็นดิน เขาเอาลูกรังมามาปูนะครับ มาปูเป็นโคก นี่นะครับ ต้นเขา ต้นคู่นะครับ ต้นคู่ นี่นะครับ ต้นคู่ ส่วนใหญ่ก็โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตอนผมเข้ามาเนี่ย แต่งกิ่งให้เขาดูนะครับ เขาก็แต่ง เขาก็ถ่ายวิดีโอไว้เก็บรูปไว้ เขาก็เลยแต่งเอง ช่วงหลังๆ นี่นะครับ ก็สรุปว่า เขาทำชุดใบมาได้นะครับ โอเค ชุดใบเขาได้แล้ว ก็ชั้นใบนะครับ ชั้นใบ ก็ ก็โอเคนะครับ ชุดหนึ่งชุดสองเขา นี่น่าจะเป็นชุดที่สามเขานะครับ ที่ ที่เพสลาดอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นชุดที่สามเขา เพราะว่าเขาแต่งกิ่งก่อนส่วนผมนะครับ เนี่ยครับ รู้สึกว่าจะเป็น หนึ่งร้อยโคกนะครับ หนึ่งร้อยโคก ก็สองร้อยต้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็ ฝั่งนู้นยังมีอีกถ้วยเล็กนะครับ ส่วนนี้ก็เขาจะมีที่เยอะนะครับ ที่เยอะ เขาปลูก แต่ว่าน้องเขา ญาติเขาดูแลไม่ทันนะครับ เพราะว่า อย่างที่ว่าครับ ยัง ยัง ยังบริหารจัดการไม่เป็นเนาะ อ่า เขาก็เลยมาทำทุเรียนโตก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ ถ่ายให้ดู อ่า สรุปว่ามือใหม่เขาเนี่ยนะครับ เขาทำใหม่ๆเลย ก็ให้ผ่านนะครับ ให้เต็มสิบเลยนะครับ ผมก็มีหน้าที่ดูแล และก็เอาปุ๋ยมาให้ครั้งสองครั้งนะครับ เอายาแมลงมาให้ อยู่ใกล้กันนะครับ สองสามกิโลนะครับ ประมาณห้ากิโลได้นะครับ จากบ้าน ก็เลยเดินมานะครับ เจ้าของไม่อยู่วันนี้ก็ ขออนุญาตถ่ายไป นะครับ เดี๋ยวลงข้อมูลให้ในช่องนะครับ ลงข้อมูลให้ อ่านี่สวนเขานะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกิ่งบ้างนะครับ ว่ามีลูกได้ กิ่งขนาดยังไง ฝึกมีลูก อันนี้สี่ห้าลูกเลี้ยงสบายนะครับ นี่ สี่ห้าลูกนะครับสี่ห้าลูกเลี้ยงสบาย นี่เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงได้ อันนี้ก็คืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งเขายังไม่ได้ตัดเนาะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องตัดทิ้งนะครับ กิ่งหนึ่ง กิ่งตรงกลางเนี่ยต้องตัด แต่ว่าตอนเนี้ยเราจะมีลูกแล้ว เดือนกว่าๆแล้วเราจะไม่ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเกิดมีลูกมาค่อย โยงลูกหลีกนะครับ เขากลัว แตกยอดหางแย้พวกนี้นะครับอ่าหางแย้ดอกบานเขากลัวขึ้นยอดนะครับผมบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับขึ้นยอดเนี่ย ถ้าเราทำใบชุดหนึ่งสองมาดีเนี่ยนะครับ ยอดปริมาณยอดที่มันปีมาตอนที่ดอกบานเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ถ้าใบเราเยอะนะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอ่ะ ถ้าจากมือใหม่เนี่ย ผมให้เต็มสิบเลยนะครับเต็มสิบเลยอ่ะ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับไม่เคยทำมาก่อน เพราะว่าอ่าอยู่ที่เจ้าของด้วยนะเขาน้องเขานี่น่าจะเรียนรู้เร็วนะครับเรียนรู้เร็วพวกสูตรปุ๋ยพวก พวกจดจำข้อมูลอะไรประมาณนี้ครับเขาค่อนข้างแม่น นะครับอ่าถามก็ไม่ไม่ได้ถามเยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้หนอนนะครับหนอน เดี๋ยวผมถ่ายดู เยอะนะครับอีกเยอะ นี่นะครับต้นคู่ เสียดายนะครับลุงเสียไปก่อนนะครับเขาก็ไม่ได้เห็น พวกนี้นะครับเขาก็ไม่ได้เห็นทุเรียนที่แกปลูกนะครับ ก็ลูกรับช่วงต่อนะครับมือใหม่สุดๆไม่เอี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมีดอกมีอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ มาถ่ายวันนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้นจะจะเล็กกว่าฝั่งนี้นะครับ ต้องต้องเว้นนะครับต้องเว้นก็คือบางต้นเนี่ยบางโคกเนี่ยเอาลูกไม่ได้นะครับยังเล็ก แต่ข้อใบก็ ยังฟื้นกลับมาได้นะครับฟื้นกลับมาได้ก็ไม่เป็นไรนะครับบางโคกก็ไว้ลูกได้นะครับ แต่ดูแล้วนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถไว้ลูกได้นะครับ ทั้งหนึ่งร้อยโคก อ่ะอันนี้ก็ไว้ได้นะครับไว้ได้เนี่ย สองสามลูกเนี่ยนะครับเลี้ยงไหวนะครับสองสามลูกเลี้ยงไหวแค่เราทำต้นให้สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสรีระของทุเรียนต้นคู่นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ไม่มีกิ่ง เดี๋ยวต้องให้ญาติตัดแต่งกิ่งทิ้งหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเรา มีแผนจะเอาดอกนะครับจะเอาดอกแล้ว ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ โอเค อันนี้ต้นคู่เนาะใครที่อยากคิดจะปลูกต้นคู่ก็ก็ลองดูนะครับผมถ่ายให้เป็นแนวทางเนาะ ต้นนี้ก็ตายนะครับตาย ถ้าต้นที่ตายเนี่ยเราซ่อมมันจะไม่ค่อยทันแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยทันแล้ว ก็เลี้ยงไปต้นเดียวเลยนะครับ ต่อให้เราซื้อต้นต้นสี่ห้าร้อยต้นเป็นพันมามันก็ไม่ตันไม่ มันตามไม่ไม่ทันแล้วมันตามไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เลี้ยงเดียวๆไปต้นแบบนี้ โอเคนะครับนี่นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ